ณ บ้านแห่งหนึ่ง มีคนรวยอาศัยอยู่ตามลำพังเพียงคนเดียว วันหนึ่งเขาได้นั่งดูโทรทัศน์เพียงลำพัง
ฉันรู้สึกว่าฉันจะไปกินไอศกรีมในเมือง ฉันรู้สึกว่าฉันหิว เดี๋ยวฉันจะไปกินไอศกรีมในเมืองดีกว่า
เสียงคนรวยได้พูดขึ้น จากนั้นคนรวยก็ได้ไปทานไอศกรีมในเมือง โดยไปกับรถลีมูซีนคันโปรดของเขา
ฉันต้องไปกินแล้วหิวมาก
เสียงคนรวยพูดขึ้น เขาได้ขับรถคันยาวเพื่อที่จะไปทานไอศกรีม ณ ร้านไอศกรีม
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากกินไอศกรีมช็อกโกแลตจังเลย
คนรวยได้เลือกไอศกรีมรสช็อกโกแลตแล้วได้ไปนั่งที่โต๊ะหลังสุด
ไอศกรีมวันนี้อร่อยมาก ฉันว่าหลังจากฉันกินเสร็จฉันจะไปซื้อของในห้างสรรพสินค้ากันหน่อย
เสียงคนรวยพูด หลังจากนั้นคนรวยได้ทานไอศกรีมเสร็จแล้วได้เดินออกไปเพื่อที่จะไปที่ห้างสรรพสินค้า
ฉันถึงแล้ว ฉันจะไปซื้อของกันเลย เอารถเข็นก่อน ซื้อขนมแล้วก็ฉันจะซื้อช็อกโกแลต เย้ไปจ่ายเงินกันเลยซื้อแค่นี้ก็พอ
เสียงคนรวยพูด จากนั้นคนรวยก็ได้ซื้อของเสร็จสิ้นเรียบร้อย
เด็กที่ไหนอ่ะนั่งอยู่ เด็กที่ไหนเนี่ย มาทำอะไร
มานั่งของทานค่ะ
มานั่งของทานครับ
พวกเธอสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพวกเธอมีพ่อแม่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ฉันรู้สึกสงสารพวกเธอ ฉันจะพาพวกเธอไปเลี้ยงดีกว่า พวกเธอจะไปไหม
ไปค่ะ
ไปครับ
พวกเธอสองคนมาขึ้นรถลิมูซีนฉันเลย
จากนั้นคนรวยได้พาเด็กยากจน ไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้าน ณ ร้านเสื้อผ้า ใจกลางเมือง Brook haven คนรวยก็ได้พาเด็กยากจนมาซื้อเสื้อผ้า
พวกเธออยากได้เสื้อไหนเลือกเลย
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเด็กๆก็ได้เลือกเสื้อผ้ากันตามใจชอบ
ใครเลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วบ้าง
ผมครับ
แล้วเด็กผู้หญิงเสร็จหรือยัง
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ
หลังจากนั้นคนรวยได้พาเด็กกลับบ้านเขา จากนั้นคนรวยได้ถึงบ้านของเขา
เด็กๆชอบไหมบ้านแบบนี้
ชอบค่ะ
ชอบครับ
ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลย
ค่ะ
จากนั้นคนรวยให้เด็กๆเข้ามาอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข
พวกเธออยากเล่นสระว่ายน้ำไหม
อยากเล่น
อยากเล่นค่ะ
จากนั้นเด็กๆได้เล่นสระว่ายน้ำกันอย่างมีความสุข
ฉันจะมาดูตู้เซฟพันล้านของฉันดีกว่า
จากนั้นคนรวยได้เปิดขึ้นตกใจทันทีว่าเงินหายไปไหน คนรวยได้หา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 ไป สุดท้ายก็ไม่เจอ คนรวยได้เศร้ามากมาก คนรวยได้เดินลงไปที่ด้านล่าง แต่คนรวยดันลืมปิดตู้เซฟ
เงินฉันหายไปไหนนะ
คนรวยได้ร้องไม่หยุด คนรวยได้นั่งเครียดอยู่ จากนั้นคนรวยรู้สึกปวดท้องก็เลยได้ไปทำธุระที่ห้องน้ำ
โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดมากปวดมาก
จากนั้นคนรวยได้ทำธุระเสร็จ ล้างมือเรียบร้อยกำลังจะออกจากห้องน้ำปรากฏว่า
พวกเธอทำอะไรกัน
ไม่นะไม่นะไม่นะพวกเราไม่ได้ขโมย
ไม่นะไม่นะพวกเราไม่ได้ขโมย
แต่หลักฐานคาตาเลย ที่แท้พวกเธอเป็นคนขโมยนี่เอง
จากนั้นคนรวยได้พาทั้งสองคนไปที่สถานีตำรวจ เพื่อที่จะไปเข้าคุกเนื่องจากขโมยเงินบ้านเขา
พวกเธอไปเข้าคุกซะ
ไม่ไปไม่เอาไม่ไปไม่เอาไม่ไป
ไม่ไปไม่เอาไม่ไปไม่เอาไม่ไป
พวกเธอต้องไป ตามฉันมาเลย
จากนั้นคนรวยได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจ ณ สถานีตำรวจ
พวกเธอหยุดวิ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากเข้าคุกไม่อยากเข้าคุก
แต่พวกเธอต้องเข้า ฉันอุตส่าห์เลี้ยงพวกเธอ แต่พวกเธอทรยศฉัน
จากนั้นคนรวยได้พาเด็กทั้งสองคนไปเข้าคุก
เข้าไปเลย
ไม่เข้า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 
อยู่ในนี้แหละ
ประตูพวกเราไม่อยากอยู่ในนี้
จากนั้นคนรวยได้ออกไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรกระทำการชั่วกับคนที่รักเราเลี้ยงดูเรา